สบายดีพี่ๆทุกคนเด้อจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวพิมพ์ปากเซคือเก่าเด้อจ้าจากคลิปนี้สาวพิมพ์ปากเซกะสิมาอัปเดตอ่าการเตรียม งานศพพ่อบุญทองแก้วบัวลาเด้อเป็นพ่อของอินแต่งแก้วบัวลาเนาะสาวพิมพ์เองกะขอแสดงความเสียใจนำครอบครัวพ่อบุญทองแก้วบัวลาและก็ ญาติพี่น้อง หลายๆเด้อจ้าขอแสดงความเสียใจเนาะที่เฮาได้เสียผู้เป็นอาจารย์แต่งเพลงเนาะแล้วก็เป็นทั้งนักร้องเนาะ ก็ได้สร้างผลงานเพลง ไว้หลายเนาะจ้ะแล้วก็แต่งเพลงให้ลูกสาวเพิ่นร้องเนาะก็คืออินแตงผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะก็สร้างผลงานความดีไว้หลายเนาะก็ สาวพิมพ์เองก็ได้มานำ เอาภาพบรรยากาศเนาะมาให้มาฝากพี่ๆทุกคนได้รับชมกันเนาะจ้ะก็ก่อนอื่นก็ ขอขอบใจขอบคุณอ่าคลิป จากน้องนาพาทัวร์เด้อจากสาวพิมพ์เองก็ขออนุญาตเนาะคลิป น้องนาพาทัวร์ที่เพิ่นไปถ่ายและไปสัมภาษณ์หรือว่าไปถ่ายบรรยากาศการเตรียมงานศพของพ่อ บุญทองแก้วบัวลาเนาะก็ฝากพี่ๆทุกคน ไปรับชมคลิปน้องนาพาทัวร์ไหลเนาะเพราะว่าน้องนาพาทัวร์ก็ มีคลิปหลายๆอย่างมาให้พี่ๆทุกคน ได้รับชมเนาะแล้วก็ไปฟังคำสัมภาษณ์จากแม่ อ่าหรือเป็นเมียของพ่อบุญทองเนาะและก็หลานสาวของพ่อบุญทองเนาะจ้ะที่เป็นแม่ของอินแตงเนาะก็ไปรับชมคลิปกันได้จ้า
โดยอันนี้แม่นของ เอฟ ซี น้องนาเพิ่นฝากมาให้โดนแล้วแต่ว่าตอนติดต่อหาแม่ตอนนั้นเด้ ผู้ที่แม่ว่าสิไปเที่ยวก่อนบัดมาสิบอกคันเด้
ไปอุบลพาเพิ่นไปเอายา
อ๋อโดย
ขอบใจนะลูกเด้อ
โดยเพิ่นช่วยสมทบ
เด้อ
เฮ็ดรูปปั้นของหมอลำอินแตงโดยบ่คิดว่าเพิ่นสิจากไวปานนี้เนาะแม่เนาะ โดย แม่น จังว่า อันนั้นดุงงอยู่ว่าเอ้าเห็นเพิ่นย่างอยู่คือมาว่าจากไวแท้หั้นนะ เอาขอแสดงความเสียใจนำแม่เด้อโดยสู้ๆนะแม่เด้อ กำลังใจคือเก่า ไวแท้ท่านผู้ชมเอ้ย
เพิ่นเข้าสู่วง
โดย เอาไปดีเด้อพ่อเด้อ
เพลงขาวบักหลายแต่ว่าเอามาให้น้องดี เมื่อคืนนี้ก็มีอีกพื้นหนึ่ง ให้ผัวไป
ต้องจะออก
เรื่องหน่อยมันมันหยอกต่างเบิ่งเนาะเขาใน มันเขาบ่ได้เด้ในหมอ
โป๊กนะเนี่ยมันอย่างโบราณสิครับลงเปิดความต้องขังเอา
เบิ่งเบิ่งรู้เบิ่ง เนี่ยเออ
ตอนนี้ก็จัดงานให้พ่อบุญทองเนาะ กะเกียมโต๊ะตั่งแขกที่มาร่วมงาน
หนึ่งสองสาม เก้าสิบเอ็ดสองเดียวมีสามเจ็ดเดือน
โอ้หมอลำอินแต่งเสียกะห่างจากพ่อก็เจ็ดเดือนเนาะ
เจ็ดเดือนพอดีเจ็ดเดือนเต็ม วันที่
เพิ่นเสียแต่เช้าเลยไผก็ยังใส่ชุดนุ่งนอนอยู่
เสียแต่เวลาแต่เจ็ดโมง โจรเนาะ
ส่องหยังอะ
ฮะ
เพิ่นส่องหยัง
โอ้เพิ่นไปเบิ่งรูปปั้นเนาะลูกสาวเพิ่น
อืมรูปปั้นยังบ่ทันแล้วเนาะ
ก็ยังแต่แต้ม
อืม
แต้มสีกับขัด
อืม
ขัดแต้มสี
ว่าเมื่อวานนี้พ่อบุญทองไปส่องเบิ่งรูปปั้นอยู่ว่าซั่น ไปส่องเบิ่งรูปปั้นลูกสาวอยู่
พ่อบอกว่ายังแต่แต้ม แต้ม
บอกว่างานลำเฮาคือเดือนหน้าบ่อยว่าหยุดยอดข่อยเด้อลูกเต้าต้องไปปฏิบัติหน้าที่เขา ขนาดจะปากจะภาพแล้วต้องไปแสดงให้เขา แล้วเราจังมา จังมาหาเบียกเฮา มันบอกมันจังมันจังเฮิงเดี๋ยวมันจังไปไล่ขึ้นมันติดจังจะออกมาเพราะว่าเมื่อวันที่จะพักงาน ตั้งมหาโลดวันที่สิบเก้า โอนพักตั้งมหาโลด ต้องใหญ่ดูเต่ากูมุ่งจนเบิด
เพิ่นได้สั่งไว้ส่ำนั้นเนาะ
ก็จมจมว่าอยากแล่นผลงานให้อีแต่งนะ คงไม่เฮ็ดประวัติเด้เราเฮ็ดให้ลูกมันเราเฮ็ดให้ ว่า อยากให้ลูกมันมีผลงานต่อบ้านต่อเมืองอยู่ อันอื่นสิบ่ว่าผลงานเราคุณงามความดีเราเคยไปรับใหม่บ่นั้นบ่นี้สถานที่บ่นั้นบ่นี้ยังไงจะเสนอให้ลูกมันมีชื่อแหน่เพื่อถ้าหูปั้นแล้วมันก็จะเอาไว้ในหูปั้นมันซะมันเคยเว้า แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังบ่ได้มันเพิ่นแล่นได้แต่ของไม่ดวงแพงกับของเพิ่นเองก็เลยว่าเพิ่นว่าเป็นจังซี่แล้ว
เพิ่นมาใจขาดอยู่เรือนเนาะแม่เนาะ
ใจขาดอยู่เมื่อน
แค่แต่พอน้อยมันอยู่ไหน
อืมอืม
เอาสู้ๆเด้อแม่เด้อ
ขอบใจเด้อลูกเด้อขอบใจ
อืม
ไง อันนี้เพิ่นมักไทหลังเพิ่นหั้นนะบ่ทำงาน
โอ้เพิ่นเคยเว้าอิหยังให้ฟังอยู่บ่น่ะ
บ่
ว่าเพิ่นเจ็บแนวใดอาการเพิ่น
อ่าเพิ่นก็บ่เว้าแต่เพิ่นแบบกินยาหยังหั้นนะแบบบ่มักเว้า
อืม
เออ
แบบก็คือเรามาสัมภาษณ์แหละเพิ่นมีแต่บอกว่าจักสิอยู่โดนได้ส่ำใดซี้แหละ
เออ
แม่น
อืม
เพิ่นแบบว่าคัน
คือ คือเพิ่นเฮ็ดเพลงคือกันเนาะหมอลำสมปองก็ว่า
แม่น
เพิ่นอยากเฮ็ดไว้ย้านว่าเพิ่นบ่มีโอกาสนะก็ส่ำว่าเฮ็ดไว้อีหลี
โดย
อืม
เนาะ ก็พอดีได้เฮ็ดไว้จักเพลงนะสองเพลง
สองเพลง
สองเพลงเนาะ
โดย
อืม
พอดีเบิดโอกาส
ผู้ดีเพิ่นมาแต่ลำอยู่เวียงจันทน์เพิ่นก็เป็นจั่งซี้เลย
เออ อ๋อเพิ่นไปเวียงเนาะ
อืม
โดยเพิ่นไปลำใต้
ล่าสุดเนาะ ไปลำอยู่เวียง
อืมเดี๋ยวเพิ่นบ
โดย
ลำอยู่เวียงจันทน์
อกเพิ่นบอกน้องว่าสิเมือเวียงไปเที่ยวเลยเพิ่นว่า
แม่น
บัดนี้กลับมาแล้วไปโรงหมอไปโรงหมอมื้อใด
ไปโรงหมอเมื่อคืนนี้
จักโมง
สิบโมงตอนแลง
อืม บัดนี้เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเมื่อยให้เอามาเรือนเนาะเพิ่นว่าเนาะ
แม่นเพิ่นเมื่อยแรงเมื่อคืนนี้ค่ะ บัดนี้เพิ่นก็ให้เอามาเรือนให้เอามาเรือน
อืม เพิ่นเบิดลมหายใจตอนจักโมง
สิบเอ้อประมาณเจ็ดโมง
เจ็ดโมงเช้าเนาะ
โดยเจ็ดโมงเช้า
เจ็ดโมงเช้าของวันที่สิบสาม
โดย
เสาร์ที่สิบสาม กุมภา